วิธีการสั่งซื้อง่ายนิดเดียวมีขั้นตอนตามนี้เลย 1. กดสั่งซื้อ 2. เลือกสินค้าไม่ว่าจะเป็นสี ไซส์ ขนาด จำนวน และ 3. กดปุ่มนี้ได้เลย 4. เลือกเปลี่ยนที่อยู่ได้ 5. เช็คค่าจัดส่งเสียเงินหรือไม่ ให้ดูตรงช่องนี้ค่ะ 6. กดสั่งซื้อ 7. ใส่ข้อมูลบัตร YouTrip 8. Save the card and pay now 9. กดปุ่ม Exchange 10. เช็คดูสกุลเงินก่อนแลก 11. ใส่จำนวนเงินที่จะแลก 12. สไลด์เพื่อแลกเงิน มันก็ไม่ได้ยากนี่ แล้วเราสามารถคิดราคาค่านำเข้ายังไงเหรอ ไปติดตามดูวิธีการคิดราคาค่านำเข้าได้เลยใน EP 5 จ้า